อัพกลาสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับไม่ได้เล่นกันนานเลยกับไอเกมเนี่ยโอเคไหนก็ไหนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยแล้วหลังจากนี้เราไปดูคลิปกันเลย ไป เฮ้ยรู้เปล่า อะไร ฉันจะยิงนายอ่ะฉันรู้ตั้งแต่ชาติโกโหติกาแล้วเดี๋ยวขอปรับปืนแป๊บหนึ่งนะนี่แหละ ยา ฉันหลบได้ ใช่ฉันหลบจริงๆนะ ก็ไม่เป็นไรฉันตีลังกาฟาดฟาดทำไมฉันจับไม่โดนวะเนี่ยเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไม แวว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  หัว อันนี้ดิ เอาทำไมฉันจับปืนอย่างนี้วะเนี่ยขี้เกียจตัดแล้ว เดี๋ยวเอียงปืนวด มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำอะไรลงไปวะเนี่ยจากปืนกลายเป็นมีดได้ไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรก็ใช้ได้เหมือนกันมั้ง ไว้ตรงนี้ นี่ไงได้ละ โอ้ยฉันยิงแกอีกรอบนึง ไม่โดนโดนนิดนึง แล้วทีนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเอาใหม่โอ้ยว้าวว้าวว้าวเยอะ เบื่อ เฮ้ แกว่าเห็นว่าข้าหัวเยอะไม่ใช่ แล้วฉันต้องจัดการแล้วสินะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมาดิ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีๆแล้ว เฮีย โผล่หัวหนึ่งทีกินขี้มา80 ครั้ง พุดว่างวางวาง แกเจอ การเตะก้านคอได้เลย เตะทำไมมันกลายเป็น อะไรหอมไก่ เมียวเอา ไม่เป็นไร ฉันรอดมาได้ก็ดีแล้ว เอาไม่โดน ครับ ครับ ครับแล้วไง กัดจะโหหัวตกหัวกับตาตัวเอง กูนอนรวมกับศพนั่นเลยนอนทำไมวะเนี่ยเยอะเป็นไงตีโดนเตะหัวเป็นไง แล้วลงมาอย่างเท่คิดเท่โคตรเท่ มันหายไปไหนแล้ววะนะ แหลกแหลกแหลกเดี๋ยวเอาศพออกแป๊บนี่ไงศพออกละ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้วครับ สวัสดีครับ เป็นไรกับเขามาหาวันนี้ครับ เยอะ ตบหัวไปหนึ่งที เตะไข่ไปหนึ่งทีอู้ไข่ผม วันนี้ครับ แล้ว สวัสดีครับแล้วไงก็สวัสดีครับ โอเคเข้าใจได้ หัวไม่ตายเอาไม่ตาย ทีขาก็ไม่โดน คือ ชนไข่เต็มๆ แค่ไม่แกไม่ตายโดนเสยครั้งก็ยังไม่ตายอีก เมื่อไหร่แกจะตายวะเนี่ย สวัสดีครับ ตายตายสักที ตายไปซะ สวัสดีครับ ส่วนแก ฉันรอดได้ เดี๋ยวขอสับตัวแป๊บนึงเอ้ยรู้สึกเหมือนคลิปเก่าๆเลย แวว เดี๋ยวขอกลับด้านแป๊บนึงเอากลับด้านบิดหัวหมุนไปหนึ่งทีกลับด้านอย่างนี้รู้ดิว่าอยู่ข้างหลังอ่ะอ๋อมันรู้ได้ไงวะเนี่ย แล้วทำไงดีวะเนี่ย ก็โดนต่อยคางไปดิตบหัวไปหนึ่งทีเขาก็ดูหัก ก่อนที่จะโดน โฆษณา โอ้ไม่ โอ้ย เอา อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกลับหัวกลับตัวกลับหางแป๊บหนึ่งหมุนคอไปหนึ่งที กินอะไรวะเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อย่าแป๊บนึงแล้วกันให้เขารีเอนตัวเลยร่างกายกลับมาเป็นปกติแล้ว ฮะ ใช่ ยืด ได้ ได้ทำไมมันบางคนฟังว่าได้หรือเปล่าวะเนี่ย แกต้องเจอ แมวมาโบกหัวไปหนึ่งที โคหัก ตาย คนน่าสงสาร เมีย ลูกออกไปอู้โดนอัปเปอร์คัตไปหนึ่งทีโดนโปกหัวไปหนึ่งครั้ง เจ้าแต่ผมก็จะกลับแต่หลับมาได้สุดท้ายก็หลับอยู่ดีเพราะว่าหลับจะกลับแต่หลับมาได้ผมบ่นอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย เฮ้มันมาอีกแล้ว ทำไม แกแพ้แน่เพราะฉันเปิดโหมดเอาจริงแล้ว นี่เรียกเปิดโหมดเอาจริงเหรอช่วยโลกคนบ้าที่ไหนมาโวยวายเอ้าอีนี่อู โอ้โหไปซะ เรียบฝั่งโน้นล่ะ กลับด้านแป๊บนึงข้อมูลหนึ่งที สวัสดีฮะผมยืนอยู่สี่คนอีกคนหนึ่งเป็นอัมพาตครึ่งตัว อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพานี่ให้บูม เป็นไงเอ้ยทำไมผมตีแล้วมันไม่เป็นไรเนี่ย What เอาใหม่ ยึบ ชี แปะ ฮะ เดี๋ยวก่อนนี่มันอะไรวะเนี่ย แปะ ผมรอดมาได้ ไม่แกไม่รอดแน่ยะ อู้ ผมก็ยังรอดอ่ะ มาคือมันตายแล้ว แล้วแกอ่ะ ผมก็สวัสดีครับ พู ปุงฮะ ก็อยากเบื่อ เก็บเจอนี่ซะอู้ตายไม่ผมรอดอู้ตายแล้ว อู้ แกเจ้า ตายนะ ในที่สุดเช็คก็รอดมาได้ ฉันก็ผู้แข็งแกร่งที่สุด แล้วฉันก็ฝันอย่างเงี้ย ก็เป็นฝันที่แปลกมากเลยนะเฮ้ยวันนี้ฮะเบื่อ